เฮ้ย ทำไมกล้องเป็นงี้
ทำไมอ่ะ แตก
แกว่ามันชัดปะ เฮ้ยแล้วทำปากชูนะ
แก เที่ยวรถอยากแกล้งได้ไหม
สวัสดีครับ
สรุปมันไม่ชัดจริงหรือว่าแกล้งเฉย
มันไม่ชัดจริงๆมันชัดปะไม่รู้หรือว่าแบบฟิล์ม
ฟิล์มหลอกกันนั่นกันเผือกหรือเปล่า
ชัดไหม
แก
ไม่หมายถึงว่าความน่ารักมันชัดหรือเปล่า
<laughs>
อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเรานั่งกลางแบบ
เออหรือมันเที่ยงหรือเปล่า
สวัสดีครับ
หนูไม่ห่างนะครับ
Morning นะครับ ไม่ใช่พอดีวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ป่ะ
อ่ะ
หรือเขาพักผ่อนนอนกัน
วันนี้
เพื่อนผมยังแฮงกันอยู่เลย เพื่อนผมยังแฮงกันอยู่เลยแฮงกันอยู่เลย
พี่ไปไหนมาพี่ไปเที่ยวไหนกันมา
พี่ไม่ได้ไปเที่ยว
แต่เพื่อนไปเที่ยว
แต่เพื่อนไปเสาร์
พูดถึง
เป็นไงล่ะเลย นี่ไงมีตัวแสดงแทน นิ่งนะครับอ๋อฝั่งนู้นน่าจะเป็นแบบว่าโอ้ have a lot of interfan in my life ค้างเหรอผมไม่ได้ค้างนะผมแค่มองอันนี้ทิ้งไว้
นำมา
โนอันหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
นี่ไงเป็นไงล่ะผมพูดว่าผมจะไลฟ์ผมไลฟ์จริงๆเนี่ย
เอาเหรอ
นี่ไง
เอาให้แกไลฟ์ทำไม แกให้คุณสาไลฟ์
ไลฟ์เล่นๆพี่
เราไม่ค่อยได้ไลฟ์เหรอ
โอ้โหผมแทบไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยพี่
เออ
เมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้วเห็นพี่เข้าซีนเรียบร้อยเห็น location หมดแล้ว
หนูไม่หา
เราเล่น นี่ตัวหาร
หนูไม่หา
นี่นะครับ
หนูไม่หานะครับ
พี่เพทาย
เราไม่หานะครับ เพราะว่าคนที่เขาคิดว่าเขาจะไลฟ์ในฉากอะคือออฟโรดนะฮะ
อันนี้คือนักแสดงรุ่นพี่นี่พี่เพทายนี่เขาทักมานี่
อืมอืม
รู้จักไหมฮะ ไหนนะโอ้คอมเมนต์มันรันเร็วมาก
เออ ทุกคนเขารอเธออยู่ไง พวกติ่งเธอเขาก็ไปรอช่องฉัน เพราะว่าฉันถ่ายแล้วติดเธอ
จริง
เขาก็รอดู
Olá Olá Brasil นี่แฟนๆบราซิลมาเต็มเลย แฟนจริงๆไม่ใช่แค่บราซิลนะครับหลายๆประเทศเลยครับ
เออ แฟนต่างชาติมันเยอะใช่ไหม
inter fan
มันเยอะใช่ไหม
ประมาณนึงเลยครับใช่เขาก็แบบว่าได้ดูไม่ได้มีโอกาสได้ดูซีรีส์ก็แบบเขาก็ชอบนะฝั่งแบบว่าไทยแบบเอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ซีรีส์น้องกำลัง on
ใช่ซีรีส์ผมกำลัง on
อ๋อบอกเลยคุย
The Wicked Game เมื่อคืนเพิ่ง on ไปเลยเป็นไงครับ
เป็นยังไงบ้างเออ
เป็นไง พีมทำอะไรลงไปเมื่อคืน ผมไปยิ
เหรอ
งแบบว่า
เล่นกับต้าอู่ใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่เลยกับพี่ยิงพี่อู๋
อ่าแล้วไปยิงเขาทำไม
นั่นดิต้องไปรอดู
เล่าได้ยังยังไม่ได้
เล่าได้แล้ว
อ๋อ spoil ยัง
จริงๆก็มีเหตุผลอยู่ คือเผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูไง
อ่า
ก็เป็นแบบว่าเรามีเหตุผลในการที่จะแบบ
ไปยิงเขา
ไปยิงเขาแต่ต้องรอดูว่าคืออะไรแต่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยเข้าใจนะว่าแบบไป
อ๋อ และ EP นี้รักเขายัง
ฮะโอ้ผมรักเขาตั้งนานแล้ว
โอ้ย
ไม่แต่เขาก็ยังหักหลังอ่ะเขายังทำตัวไม่น่ารัก
พี่ได้ดูไหมครับ
เนี่ยเห็นปะเราดู
เอ
spoil เรา
<laughs>
อ
ดู spoil เราดู spoil
อ่ะแล้วทำไมถึงต้องไปหักหลังเขาด้วยมีมันมีเหตุผลไหม
ชื่อซีรีส์มันคือเกมรักลวง
อ่า
บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะทำเหตุผลเพราะว่าเราอาจจะแบบปกป้องเขาก็ได้
อ่า
แต่ปกป้องเขากี่โมงไปยิงเขาเนี่ย
<laughs>
แฟนคลับเขาตัดคลิปแบบเศร้ามากคือสงสาร
เหรอ คือออกไปยิงเขา
สงสารต้าอู่มากเขารู้โอ้แมนมากอะไรเงี้ยใช่ใจร้าย
เออทำไมใจร้ายอ่ะ เออ
ไม่ใช่ผมนะตัวละครนะผมว่าเล่นแล้วให้คนด่า ตัวละครอ่ะผมว่าดีแสดงว่าคนอิน
ดีอ่ะดีอ่ะ ดี
ผมเข้า X ไปนะพี่เมื่อวานอ่ะ
อ่า
มีแต่คนด่า
คนด่า
ใช่
บอกว่าทำอย่างนี้ทำไม
นี่ก็ด่าลูกแล้วขึ้นมาแบบทำขนาดนี้
อ๋ออันนี้ก็ใส่วายอันนี้ก็ใส่
ใช่
สายวายนี่ไง
วาย
มีคนบอกว่าร้องไห้ทั้งตอนเลย
อืม
แต่ซีรีส์รีวิวซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับพี่เพเป็นไงซีรีส์
เรื่องเนี้ยดี
เออ
รอดูเลย
รอดูเลย
ฉันบอกพวกเธอแล้วพวกเธอถึงพวกเธอจะเป็นสายวายแต่ว่าเธอรอดูที่มันไม่วายบ้าง
เอ
เรื่องเนี้ยเออให้ออฟโรดเล่นแบบไม่วายบ้างสนุกแน่นอน
อ เออ สนุกแน่นอน
เออออฟโรดตั้งใจแบบตั้งใจมากอะเรื่องเนี้ยแล้วตั้งใจมาก
พี่เชื่อป่ะผมว่าไปกับพี่เพวันก่อน
สุดยอดเลยขอบ
ไปกับพี่เพวันก่อนแล้วไปถ่ายกันที่ไหนนะต่างจังหวัดสระบุรี
เออ
แล้วมันเป็นซีนที่แบบว่าโอเคเศร้าเศร้านิดนึงแต่เรายังไม่ได้เฉลยว่าเป็นซีนอะไรพี่เพบอกว่าเฮ้ยเรื่องที่มึงตั้งใจว่ะ
เออ เออตั้งใจมาก
พี่เพเดินมาพูดกับผมพี่จำได้ปะแล้วผมก็บอกเฮ้ยพี่ผมตั้งใจอยู่แล้วเว้ย
เออ เออแล้วตั้งใจทุกเรื่องแหละ
เรื่องนี่
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนแบบ challenge ใหม่ของนาง
อุ้ย challenge จริง
เออ
ไม่เหมือนกันเลยนะมันคือการแสดงเหมือนกันแหละแต่หมายถึงว่าแบบพอเราได้เจอกับนักแสดงที่แบบอายุเยอะเอาไม่ใช่
เออ
อุ๊ยแก่
เราเล่น นักแสดงที่มีมากอายุเรื่องของแบบประสบการณ์
ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะ
เอ๊ะเหมือนโดนด่าเลย
ไม่เหมือนนักแสดงที่มากประสบการณ์ไง
เออ
เหมือนพี่แพรก็แบบเข้ามาแบบ ในวงการตั้งนานแล้ววะกี่ปีแล้วพี่
นานแล้วครับ ก็
20-30 ปี
20 ปี
เอายัง นี่เอามีคนในนี้มา มีเดินมาแล้วโปรดิวเซอร์เดินมาแล้ว
โปรดิวเซอร์เดินมา
โปรดิวเซอร์เดินมาแล้วไม่เห็นอะไรเลยพี่ไม่เห็นอะไรเลยจริง
จะไม่ได้โดนสักป้าบใช่ไหม
ๆไม่มีอะไรเลยจริงๆ
แต่เรามีคลิปเป็นหลักฐานนะคุณ
เอาละ ทุกคนนะครับขอความเห็นใจนะครับเข้ามาแล้วอย่าแบบอย่าเพิ่งแชร์เลยนะ พูดอะไรแบบ
โปรดิวเซอร์ฟังหมดแล้วค่ะ
ออฟโรดคนเดียวนะ
หาตัวหาร
เฮ้ยแต่เรื่องนี้เราสนุกจริง
สนุกมากมันมากเป็นซีรีส์ที่แบบโคตรมัน
เออ
อะไรใหม่ๆ
อยากให้แก๊งสายวายลองเปิดใจ
เฮ้ยแต่เขาเดี๋ยวนี้เขาชอบดูการแสดงนะ
อ่า
คือเพราะว่าแบบวายเดี๋ยวนี้ครับคือเขาอะไม่ได้ require ลีน
อ่ะมาเขาเรียกแล้วจ้ะ
เฮ้ยเขาเรียกแล้วใช่ไหมผมด้วยไหมครับ ผมด้วยไหม
สองคนเลยค่ะ
สองคนผมเข้าซีนแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าซีนไปกับผม รอเล่นรอเล่นขอตัวไปทำงานก่อนนะครับบ๊ายบายนี่โปรดิวเซอร์
เฮ้ยกระดาษกระดาษกระดาษ
นี่โปรดิวเซอร์ผมเอง โอเคบ๊ายบายครับ
มาเร็วเวลาสดใสของเรา
เฮ้ยปิด พี่เมื่อกี้ผมถ่ายไปหมดแล้วนะตอนที่พี่เพเข้าซีนอะ
เออ
ถ่ายไปแล้ว
คนเดียวเลยนะไอ